ขอปักหนึ่งดอกก่อนนะครับ เฮ้ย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 โอ้โหเอาแล้วไงกู เอาแล้วไงกู เอาแล้วไงกู ต้องล่าก่อนนะครับจังหวะนี้ มาแล้ว ผมว่า โอเค ก็ก็ยังได้อยู่ แผดไปโดนโดนนั่นนะโดนนั่นนะโดนนั่นนะ โดนนั่นนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ เฮ้ยโอ้โห ที่เดิมเวลาเดิม ห่วงห่วงเกินพิธีนี้คือไม่ได้เลยไม่ได้เลยพิธีนี้ไม่ได้เลยเขาบอกว่าไม่ให้พิธีนี้ไม่ต้องเล่นไม่เอานะจ๊ะ มาหาผมผมถ่ายนะผมถ่ายนะผม <laughs> ย้อนกลับเวลละ อย่า <laughs> อย่าไปกวนตีนเขา เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาฆ่า อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ โดนแปะสองชั้น เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเอ้ยเราอยู่กับ <laughs> หนึ่งในเหล่า Ranger นะครับ Home Ranger ก็คือน้องยูรินั่นเองนะครับเป็น Pink Ranger นะฮะคุณผู้ชม โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน ตัวอะไรอ่ะน้องเบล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  เบลเบลเบล โอเคโอเค มาป่ะ เราไล่แบบติ๊กให้เพื่อนไปแล้วก็เดี๋ยวโดดลงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ย skin อ่า Ranger เนี่ยจะแบบจะโหดขนาดไหนนะครับ <laughs> ใช้คำว่าโหดขนาดไหนเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตุยหรอกนะฮะ โอเค อืมตรงนี้โอเค แสดงว่าพิธีมีด้านบนแน่เลยวะ พิธีมีด้านบนแน่เลยวะถ้างั้นก็เปิดเลยละกัน โอเคเพื่อนติ๊กกันอีลุงตุงนางไปหมดนะครับ จังหวะนี้ก็เปิดกล่องเพลินๆไปยาวๆไปนะครับ เป็น ทูบแล้วก็เอาอันนั้นให้นายามไป มาเลยจ้าขอปากก่อน ขอปากหนึ่งดอกก่อนนะครับ เฮ้ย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 โอ้โหเอาแล้วไงกู เอาแล้วไงกู เอาแล้วไงกู ต้องล่าก่อนนะครับจังหวะนี้ มาแล้ว ผมว่า โอเค ก็ก็ยังได้อยู่ แผดไปโดนโดนนั่นนะโดนนั่นนะโดนนั่นนะ โดนนั่นนะ โอเค โอเค เพื่อนบอกโอเคก็โอเค แต่หายแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวเรา เฮ้ยเขากลับไปจุดเดิมเขากลับไปจุดเดิม กลับไปจุดเดิมที่เราเคยเจอกัน นี่ไงเขามาไล่คนปักธูป <laughs> มาไล่คนปักธูป เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ เฮ้ยโอ้โห ที่เดิมเวลาเดิม ห่วงห่วงเกินพิธีนี้คือไม่ได้เลยไม่ได้เลยพิธีนี้ไม่ได้เลยเขาบอกว่าไม่ให้พิธีนี้ไม่ต้องเล่น ไม่เอานะจ๊ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มาหาผมผมถ่ายนะผมถ่ายนะผม <laughs> ย้อนกลับเวรละ ลุงยา วิ่งลายเดียวกันเวรละ ผมฉีกก่อนดีกว่าดูเหมือนว่าเพื่อนจะจุกอยู่ด้านบนอ่ะเดี๋ยวไปวิ่งทับลายเพื่อนนะครับ โอเค วิ่งทับลายเพื่อนอย่างนั้นเหรอ ต้องดูก่อนว่าเพื่อนลายอะไรลายขวางหรือลายลายตรง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเปิดมาเป็นอันนี้เลยนะครับตะปูเลยนะครับสั่งได้ดังใจเห็นไหมบอกแล้ว หาของให้นะยาม โอ้ยรับรับโทรศัพท์ ใครโทรมาครับเนี่ย ใครโทรมาโทรมาทำไม โอเค โอ้ตรงนี้พิธีเปิดไปแล้วเอ้ยไม่ใช่พิธีเป็นกล่อง โอ้ช่วงนี้เนี่ยคอยจะพูดอะไรแบบ สลับสับเปลี่ยนกันไปหมดนะครับ บางทีคิดไม่ทัน <laughs> ไม่นะ ตูอีกแล้วเหรอ อย่า <laughs> อย่าไปกวนตีนเขา เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาฆ่า หมดแล้วดิใช่ปะ ไปแล้ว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 อย่าพึ่งวู้ฮู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนล้อหลอกโดนล้อหลอกจนแบบเมื่อกี้คืองงเองคือถ้า <laughs> คือเมื่อกี้เนี่ย หลอกผีแต่คืองงเองอะเวรกรรม ยอมใจเขาจริงๆครับสำหรับยูริเรนเจอร์ตัวนี้ ธรรมดาที่ไหน เป็นกระถางธูปมาทำไมเนี่ย ผมไม่อยากได้กระถางธูป เพื่อนคงบ่นแล้วนะมั้งทำไมมันไม่สวดวะ ฮะ ทำไมมันถึงไม่สวดวะ ทำไมกัน นั่นน่ะสิ โอ้โหก็อยู่ตรงนี้นี่ไงไม่ใกล้ไม่ไกลจากใจเธอ หมายถึงตะปูนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปปักบนนู้นนะครับ ในที่สุดก็ได้สักทีโอ้โหแต่แบบ นายามนี่น่าจะเป็นแบบสายเปิดกล่องนะครับ คือแบบว่าเล่นได้ยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวสวดก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่า <laughs> เพื่อนด่าบอกไม่สวดสักทีโมแต่วิ่งวนไปวนมาแล้วมันก็มาหาผมแล้วเนี่ย อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ โดนแปะสองชั้น โดนแปะสองชั้นสองต่อกด อาร์ มาหาใครไม่ใช่ไม่ใช่เรานะครับ เราก็สวดไป <laughs> โดนไปสองชั้นเมื่อกี้ร้อนเกินนะฮะร้อนเกิน ผมว่าไฟไหม้คัตเตอร์อะเมื่อกี้เนี่ย โอเคอันนี้คือปักหนึ่งของจริงปักหนึ่งของจริงที่แท้ทรู แต่คิดว่า เขาก็น่าจะมาเป็นทีมหรือเปล่า แบบให้สัญญาณกันเพราะว่าเครื่องนี้มันจะเสร็จแล้วไง อ่าเก้าสิบแล้วครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อย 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 ถ่ายไปโอ้ โอ้ อะไรครับเนี่ย <laughs> คือแบบออกมาแม่งโดนเลยนะครับเฉาะหน้ากันเลยทีเดียว เฉาะหน้ากันเลยทีเดียว ผีบอกอีหยังกะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กล่องตรงนี้ยังไม่มีคนเปิดใช่ไหม ใช่อ่าถามเองตอบเองก็ได้เป็นไง เล่นเองตอบเอง นักเลงพอ โอ้โหได้แบบกูฟีเวอร์ <laughs> รอแปะแบบน่าเกลียดเกิน รอแปะแบบน่าเกลียดเกิน ฮะมามา เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้โหเขามีแบบตีของแตกตีของระเบิดเธอเทิง โอ้แม่เจ้าเดี๋ยวเปิดกล่องก่อน เมื่อกี้ผมเผลอไปตีข้างหลังเขานะครับ ของหายเลยเมื่อกี้เสียดายมาก โอเคเฮ้ยประคำว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอมัดหนึ่งเพื่อน เอฟหน่อยโอเคอยู่ตรงนี้ กำลังไป ขอด้วยขอเล่นด้วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโล่เปิดโล่เปิดโล่ โอเคได้หนึ่งทีได้หนึ่งที โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตมีหน้าหมด ไม่ทันแล้ว ตาตันตาตาเอ้ย โอเคเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนนะครับ นึบนับนึบนับโอ้โห เดี๋ยวเราอุ๊ยอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน อยู่ด้านบนไม่มีคนเอาน้ำมนต์ผมไป มีมีคนเอาน้ำมนต์ผมไป โอเคโอเคเราเปิดเปิดกล่องแบบตรงๆเปิดกล่องแบบตรงๆ โอ้ยประคำสาม โอ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย ติดสายสิญจน์ ร้องไห้ครับ ตัวแตกแหลกสลาย คือเพื่อนนี่เล่นแบบเพื่อนเล่นดีมาก คือแบบว่า โอ้โห ของนี่มีให้เล่นเต็มนะครับ คือเรานี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อนเล่นดีอย่างนี้ก็แบบเอาไปนะครับ คนละหัวใจ สองหัวใจให้กำลังใจผีด้วยนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ทีนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บาย